สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่การต้อนรับมาเป็นอย่างดี ไม่ว่าท่านที่เข้ามาทาง YouTube ก็ตาม หรือจะเป็น Facebook Page ร้อยดาวกระทบดวงก็ดี ผมต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของท่านที่มีลัคนาราศีตุลแต่จะเป็นคำพยากรณ์ในเดือนธันวาคมปี 2568 สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบว่าลัคนาของตัวท่านเองนั้นอยู่ราศีใด ก็ขอให้ตัวท่านเองนั้นเข้าไปใน Google ได้เลยครับ พิมพ์ keyword คำว่าผูกดวงโหราศาสตร์ไทยออนไลน์ ในนั้นก็จะมีมาให้ท่านเลือกหลายเว็บเลยครับ ท่านก็เลือกมาสักหนึ่งเว็บเป็นเว็บที่น่าเชื่อถือได้ เมื่อเข้าไปแล้วจะมีรายละเอียดให้ท่านกรอกก็คือวันเดือนปี และเวลาเกิดจังหวัดที่เกิด พอท่านกดตกลงโอเคไปปุ๊บในนั้นจะมีบอกเองครับเป็นสัญลักษณ์ลอลิงไม้หันอากาศ หรือจะเขียนเป็นตัวยอหญิงก็ตามนะครับ ก็จะบอกว่าลัคนาของตัวท่านเองนั้นสถิตอยู่ราศีใด ท่านก็ใช้ข้อมูลตรงนั้นมาเลือกคลิปได้เลยครับ ว่าท่านจะดูคลิปของลัคนาราศีใดกันแน่ และในการที่ท่านฟังคลิปวิดีโอนี้ก็ขอให้ดูเป็นแต่เพียงแนวทางพอ แต่อย่าไปเครียดแล้วก็อินมากจนเกินไป เพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาแต่ละท่านนั้นไม่เหมือนกัน การที่ผมจะพยากรณ์ให้ตรงใจใคร 100% นั้นคงเป็นสิ่งที่ยาก ทีนี้ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ผมก็ขอเข้าเรื่องเลยนะครับ ดวงลัคนาราศีตุลประจำเดือนธันวาคมปี 2568 จะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ วาสนาโดยทั่วไปของลัคนาราศีตุลในเดือนนี้ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ดาวศุภเคราะห์มักจะเดินร่วมกับดาวประจำตัวท่านนะครับในภพการเงิน จึงส่งผลทำให้ตัวท่านเองนั้นมักมีความโชคดีทางด้านการงานหรือไม่ก็การเงินนะครับในระยะนี้ รวมถึงนะครับบางท่านมักจะมีโชคทางด้านการเงิน มักมาจากเรื่องงานเป็นสำคัญ ไม่ว่าท่านจะดำเนินการเรื่องอะไรก็แล้วแต่ล้วนออกดอกออกผลเป็นอย่างดีนะครับสำหรับท่านที่ค้าขายหรือว่ามีธุรกิจเป็นของตนเองนั้น โดยมากแล้วการค้าหรือธุรกิจของตัวท่านเองก็จะสามารถที่จะดำเนินไปได้และในเดือนนี้ดาวพระเกตโคจรเล็งลัคนาราศีตุลอาจจะส่งผลทำให้ตัวท่านเองนั้นบางทีมีดวงเดินทาง ผู้หลักผู้ใหญ่ในเดือนนี้มักจะให้คุณ หากท่านจะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอะไรสักอย่างนั้นในเดือนนี้นับว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ บางท่านก็มีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดวาอารามการศาสนา หรือว่าอาจจะไปร่วมพิธีกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นไปได้ครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับก็จะเป็นช่วงที่เรียกได้ว่าความราบรื่นของชีวิตตัวท่านเองนั้นมักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี พอเข้าในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับดาวพระศุกร์ย้ายราศีเข้าสู่ภพที่3พระศุกร์เป็นดาวประจำตัวโคจรเข้าสู่ภพสหัชชะมีดาวศุภเคราะห์ให้คุณนะครับจึงส่งผลทำให้ความราบรื่นของลัคนาราศีตุลในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นผมมองว่าก็ยังดีอยู่ เป็นช่วงที่ท่านมักจะเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงสังคมมิตรสหายบ่อยมากขึ้น บางทีมีดวงเดินทางไปมา มีดวงต้องติดต่อประสานงานในระยะนี้ และช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นช่วงที่ดาวประจำตัวนั้นโคจรร่วมกับดาวการเงิน จึงส่งผลทำให้ช่วงครึ่งเดือนหลังของลัคนาราศีตุลนั้น ท่านก็ยังมีโชคทางด้านการเงินได้ บางทีโชคทางด้านการเงินท่านอาจจะมาจากเพื่อนฝูง คนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งการเดินทางการติดต่อของตัวท่านเองนั้น ก็อาจที่จะนำโชคนำลาภมาให้ ฉะนั้นวิถีชีวิตในการทำงานลัคนาราศีตุลก็ควรที่จะออกไปข้างนอกบ้าง ไม่ควรนั่งอยู่กับที่อยู่เฉยๆติดออฟฟิศ ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่อาทิตย์อังคารโคจรร่วมกับดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวท่าน จึงอาจจะส่งผลทำให้ลัคนาราศีตุลเป็นธรรมดาที่ท่านมักจะเจอกิจกรรมที่ต้องเหน็ดเหนื่อยเข้ามาบ้าง ในด้านสุขภาพก็ควรที่จะระวังอุบัติเหตุบาดเจ็บ หรือไม่ก็เป็นปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อ เคล็ดขัดยอกฟกช้ำอะไรก็ตามแต่ แต่คงไม่เป็นไรนะครับ และผมก็แนะนำว่าหากเป็นการดูแลตนเอง เช่น ทำฟัน ทำเลเซอร์ เสริมสวยความงาม หรือจะเป็นการบริจาคเลือดก็ตามแต่นะครับ นับว่าต้องโฉลกท่านทำไปเลยครับ การบริจาคเลือดได้ทั้งบุญและก็ได้การแก้เคล็ดในดวงชะตาด้วยครับ ต่อไปจะเป็นวาสนาในเรื่องความรักของลัคนาราศีตุลสำหรับท่านเองที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับ ในเดือนนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามฤตยูเกตเนปจูนบาปพระเคราะห์มักที่จะลายล้อมภพที่ 7 ในดวงชะตา โดยมากนะครับท่านต้องระวังสุขภาพของคู่ครองเอาไว้บ้าง บางทีคู่ครองนั้นเจ็บป่วยได้ บางท่านก็อาจจะมีเรื่องวุ่นวุ่นเรื่องวุ่นวาย เรื่องยุ่งยากใจมาจากคู่ครอง บางท่านคู่ครองก็มักจะมีดวงเดินทางห่างไปสักระยะหนึ่งนะครับ แต่ว่าวิถีชีวิตนะครับท่านคงไม่ได้ดวงตกนะครับ ไม่ได้เป็นไรฉะนั้นท่านอย่าไปกังวลครับ ความสุขสมหวังในชีวิตความรักนั้นผมมองว่าก็ยังมี ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่พฤหัสศุกร์ย้ายราศีนะครับ ก็เรียกได้ว่าส่งผลดีทางด้านความรัก รวมถึงตัวท่านเองมักเนื้อหอม และก็มีกามารมณ์กามราคะมากขึ้นนะครับ ท่านจะต้องวางตัวให้ดีเลยทีเดียว มิฉะนั้นท่านอาจจะผิดศีลข้อ 3 ได้ครับ ใครที่มีคู่จะต้องวางตัวให้ดีๆสำหรับท่านที่ยังโสดหรือยังไม่มีคู่ครองนั้น โดยมากนะครับในเดือนนี้ดาวประจำตัว ตัวท่านเองนั้นโคจรร่วมกับดาวศุภเคราะห์ หากท่านรักใครหรือชอบใครก็ตามแต่ในเดือนนี้ โดยมากท่านมักมีโชคทางด้านความรักตลอดทั้งเดือนนี้ รวมถึงคนที่ท่านต้องโฉลกนั้น มักจะเป็นคนต่างชาติ คนต่างถิ่น คนไกล คนสูงอายุ คนแก่นะครับ ท่านก็มีโอกาสที่จะสมหวังทางด้านความรักได้ง่าย ๆ ครับ สำหรับลัคนาราศีตุลนั้นคงมีเพียงเท่านี้